า,าพูกับไม้ใช่ไหมงั้นมึงกับกูแฟแฟร์มาจีบกันคนละวันมึงวันคู่กูวันขี่นั่นไอลิงนี่ก็ลิงลิงอะไรลิงจั๊กจั๊กมอไซคันนี้สอนได้แค่คนเดียวรับเฉพาะคนรู้ใจ พี่ติมาเมืองเป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงคะใคร่าเขามาครั้งแรกล่ะเขามาสมุยกับสมัยไปเลยออย่านี่อย่าเล่สัมภาษณ์พี่ตีตกอยู่นะฉันไม่สัมภาษณ์แกแล้วแกถามภาษาไทยอ่ะเขาจะฟังออกไหมล่ะอิงง่อมีไหนแล้วเราอยู่นะอยู่ประจวบแล้ว w h a อ s ย<ป>ู่ r n a ย e อ๋อโอ้ยโอ้ยอืมน้อหายไฮโต้คืนนี้ฉันมีโปรเจกต์ฉลองสอบเสร็จสนใจบ้างกูมีลังมีความรักว่าใครคือนผู้หญิงที่โชคดีคนั้นวะอ๋อสิหรอทำไรอยู่อ่ะขี้อยู่เหรอเราซื้อหลามมาฝากเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดนะ ไรของแกเจ้าไม่เอาเฮ้ยแกไม่ต้องแกงใจเว้ยมาซื้อมาฝากเจอย่าทงี้เลยว่ะฉันว่ามันไม่เวิร์กหรอก ้ค <No. S 2> <ะ>ุณไม่มีเซ็ตคุกไม่ใช่เบร <Yeah. S 2> กไว้ต Why don't y o ว go ม i t นะั่นนะ่ะขอเบอรเธอหน่อยดีอ่ะอ่ะเอามือถือมาดิโทรไปทีทุกวันเลยได้ปะ ีผัวแล้วนะยะเฮ้ยอีแก่ที่ไหนเนี่ย